สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายทำคลิปนะครับ เป็นเคล็ดลับในการบูชาพระสีวลีนะครับผม ซึ่งพระสีวลีนั้นท่านก็เป็นเอกนะครับในด้านโชคลาภความอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ทรงยกย่องนะครับ เป็นเอกในด้านความอุดมสมบูรณ์นะครับ เอกลาภนะครับผม เคล็ดลับ วิธีการบูชาพระสีวลีนะครับผม ในการบูชานี้นะครับต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทานนะครับ ในที่ที่ ยากลำบาก คือหัวใจของการบูชาพระสีวลีให้ได้ผลดี เพราะในอดีตนะครับ ทุกๆชาติที่ผ่านมา พระสีวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยความศรัทธา เต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการได้น้ำในทะเลทราย ดุจการได้อาหารในยามหิว ดังนั้น ผู้ที่ต้องการที่จะให้พระสีวลีท่านช่วย ควรจะมีการบริจาคทาน ให้ของ ให้ผู้ที่ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์บุญมากนี่นะครับเป็นเคล็ดลับในการบูชาพระสีวลีนะครับ และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระสีวลีทุกครั้งนะครับผม เป็นการเปิดบุญและเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเรา เป็นการเปิดบุญที่ จะส่งผลในการบูชานะครับผม เพื่อให้ท่านรู้จักเราที่เคยได้พูดแล้ว และรับรู้นะครับ ความต้องการของเราได้ในการที่เราจะอธิษฐานขอพรจากท่านนะครับ ซึ่ง การบูชาพระสีวลีนะครับผม ก็จะมี น้ำผึ้งนะครับ ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิดนะครับผม อย่างละ3ดอก 5ดอก หรือ7ดอกก็ได้นะครับ ในการบูชานะครับ เคล็ดลับในการบูชาพระสีวลี 2 ก็คือน้ำสะอาด1แก้วนะครับ โดยลอยดอกมะลิในบนน้ำ แล้วจุดธูป3ดอก เทียนบูชา1เล่มนะครับผม ซึ่งเคล็ดลับโบราณนั้นกล่าวไว้ว่า การถวายผลไม้สด และน้ำผึ้ง ควรถวายในวันพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าเป็นวันครูนะครับ วันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภสมหวังแล้วจะต้องทำบุญเลี้ยงหรือถวายสังฆทานเพื่อเป็นการต่อโชคลาภ ให้มาไม่ขาดสายนะครับผม มีการสวด คาถา ขอลาภจากพระสีวลี ต้องอยู่ในสมาธิอันสงบแน่วแน่ จิตไม่ส่ายไปมา ไม่คิดถึงในเรื่องอื่นๆ ตามองที่คาถาบูชา หรือหลับตาภาวนา นึกถึงตัวอักขระตามไป ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบ7 วันยิ่งดี ซึ่งในกรณีที่ท่านต้องการจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิ จะต้องติดต่อทางธุรกิจสำคัญใดๆในวันนั้น ให้สวดคาถาบูชาพระสีวลีก่อน เมื่อเสร็จแล้วก็ต่อด้วยคาถาขอลาภพระสีวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆ จะเป็นพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนา ค้าขายดีมีราศี ดังต่อไปนี้นะครับผม ซึ่งคาถาบูชาพระสีวลีนะครับ ก็คือ สีวลี จะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขา เทวา ภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตัง โสทิลาภัง ภวันตุเม ซึ่งคาถาบทนี้นะครับ ท่านให้ภาวนาก่อนนอน หรือหลังตื่นนอน แล้วก่อนไปทำงานนอกบ้าน เชื่อว่า จะทำให้เกิดลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจติดต่อ ศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้าย จะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติ เป็นสิริมงคลชีวิตตลอดไปนะครับผม ซึ่งคาถาบูชาพระสีวลีนั้นก็มีครูบาอาจารย์ได้แต่งขึ้นมาบูชา พระสีวลีก็มีหลายสำนัก กล่าวกันว่าทุกสำนักนั้นถูกต้องหมดทั้งสิ้นเพราะเต็มไปด้วยอักขระ ที่ทรง พลานุภาพทุก อักษรนะครับผม ซึ่ง ผู้ที่ต้องการความโชคดีมีชัยอุดมสมบูรณ์นะครับความร่ำรวยในทางธุรกิจติดต่อค้าขายนะครับ ก็สามารถที่จะบูชาพระสีวลีนะครับผม อาจจะเป็นขนาดบูชานะครับหรืออาจจะเป็นขนาดติดตัวแขวนติดตัวก็ได้นะครับผม ซึ่ง ที่ผมถ่ายนี้ก็เป็นพระสีวลีนะครับผมเป็นพระสีวลี เป็นการแกะจากแก่นมะขามนะครับผม เป็นแก่นมะขาม ก็ขนาดไม่ใหญ่ ไม่เล็กนะครับขนาดพอดีบูชานะครับ เป็นการแกะด้วยมือนะครับผมเป็นการแกะด้วยมือ ก็เป็นช่างฝีมือใน หมู่บ้านนะครับผมมีอักขระนะครับผม นี่ เป็นแก่นมะขามนะครับเป็นไม้แก่นมะขามตายพายนะครับผมเป็นพระสีวลีนะครับ ซึ่งก็ได้ มาจากพระอาจารย์นะครับท่านได้ทำการสร้างนะครับแล้วก็ปลุกเสกมานะครับแล้วก็ผมก็ได้อัญเชิญท่านนะครับมาประดิษฐานไว้ บนหิ้งพระนะครับก็เป็นพระองค์หนึ่งนะครับที่ผม ไหว้เป็นประจำนะครับพระสีวลีกล่าวนามถึงท่านนะครับเพื่อความอุดมสมบูรณ์นะครับผม ซึ่ง ในหิ้งพระนะครับก็จะมีพระต่างๆนะครับเป็นพระหลวงพ่อใหญ่วัดแสงเกษมนะครับพระสังกัจจายนะครับผม พระแก้วมรกตนะครับหลวงพ่อใหญ่วัดไตรรัตนมณีนะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับผมแล้วก็จะมี พระเกศาหลวงปู่พุทธานะครับก็จะมีรูปหลวง ปู่หานะครับหลวงปู่หาหลวงพ่อมีวัดบานวิชัยนะครับเป็นในการบูชานะครับผมเป็น ห้องพระนะครับยังไม่สำเร็จเท่าไหร่นะครับผมยังไม่สำเร็จ เป็นรูปธรรมเท่าไหร่กำลังเริ่มที่จะ จัดห้องตกแต่งห้องครับเพื่อใช้ในการสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะบูชานะครับ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เสริมกำลังเสริมจิตใจในการทำมาค้าขายนะครับดำเนินการชีวิต ตามของแต่ละคนนะครับก็ที่จะสามารถนำพระสีวลีนี้มาบูชานะครับเพื่อเป็นสิ่งที่เสริมเป็นพละกำลังในการเกื้อหนุนกิจการร้านค้าธุรกิจการงานนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขออาราธนาบารมีของพระสีวลีนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะครับ สิ่งใดที่ถูกต้องตามคำนองคองธรรม ขอให้จงสำเร็จสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ทุกๆคน ด้วยเถิดสาธุ